คุณหมอครับ ให้ตาถามหน่อยครับผม กล้วยป่าหรือว่ากล้วยบ้านที่ตามักเอามาปลูกไว้ฮิมฮั้วนี่ เขาว่าเอามาเฮ็ดโลชั่นทาผิว แล้วก็ซ่อยป้องกันโรคร้ายนำได้แม่นบ่ครับผม
Wow.
สวัสดีครับ หมอยาพาฮู้มื้อนี้นะครับ สิพามาฮู้จักนะครับ สมุนไพรชั้นเลิศนะครับผม ปลูกทั้งในบ้านนะครับ ทั้งในสวน แล้วก็เห็นเกิดตามเขามีมากมายเหลือเกินนะครับผม มักเอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเหลือเกินนะครับผม ซึ่งบ่มีไผบ่ฮู้จักนั่นก็คือ ต้นกล้วยนะครับผม หรือกล้วยป่านะครับ ตำรายาไทยนะครับ กาบกล้วยนะครับ ใช้อ่างไฟนะครับ นำมาประคบบริเวณที่มีอาการปวดได้เป็นอย่างดีนะครับ ผลปีนะครับ ใช้บำรุงน้ำนมในมารดาแรกคลอดได้นะครับ เปลือกกล้วยนี่ทาบริเวณที่ถูกยุงกัดได้นะครับ ก้านกล้วยสามารถใช้ห้ามเลือดได้นะครับ ส่วนผลสุกเพิ่นนะครับ สามารถแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีนะครับผม ฤทธิ์ในทางเภสัชวิทยานะครับ เปลือกกล้วยนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างสูง ชื่อว่าแกลโลคาเทชินนะครับ
Wow.
ซึ่งนะครับ สิซ่อยป้องกันโรคร้ายได้เป็นอย่างดีนะครับ ได้หลายโรคเหลือเกินนะครับผม และมีสารประกอบโดปามีนนะครับ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความสามารถในการทำลายอนุมูลอิสระ DPPH ได้ดีกว่ากลูตาไทโอนนะครับผม
Wow.
จึงถูกนำมาพัฒนาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในผลิตภัณฑ์โลชั่นทาผิวได้นะครับผม สนใจสาระดีๆแบบนี้นะครับ ขอหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผม กดไลค์ กดติดตาม และแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ออกไปเยอะๆนะครับ